Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับผมแบมแบม GOT7 นะครับ โอ้เป็นไงครับทุกคนรอนานไหมครับผม สนุกกันไหมครับ วันนี้มีหลายศิลปินมาร่วมกันนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะครับ <coughs> ปี 2023 นะครับผม อย่างแรกผมอยากจะบอกขอบคุณทุกคนนะครับที่ยอมให้ผม <laughs> ยอมให้ผม เป็นศิลปินคนแรกของทุกคนนะครับผมที่ได้ perform ให้ทุกคนดูในปีนี้นะครับ เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมาไกลนะครับผม แล้วรอกันตั้งแต่เมื่อคืนรับทราบครับยังไงก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมปีหน้าสมมติว่าผมได้ขึ้นมาอีกผมจะห้ามทุกคนมารอข้ามคืนนะครับ ผมเกรงใจครับผมเกรงใจ ครับยังไงปี 2023 นะครับผม อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับผมทำอะไรก็สำเร็จราบรื่นนะครับผม ไม่มีอุปสรรคใดๆมากั้นทุกคนนะครับผม แล้วก็ ปี 2023 นี้นะครับผม หลายๆคนเนี่ย สงสัยคงเริ่มเดาได้แล้วว่าผมจะทำอะไรในปี 2023 นะครับผม มีหลายๆงานหลายๆ schedule นะครับผม อาจจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่ทุกคนเดาอยู่เนี่ย มันถูกหมดเลยครับ ผมจะไม่บอกว่าคืออะไรและผมจะไม่บอกว่าเมื่อไหร่ ให้ทุกคนไปเดากันเอาเองนะครับผม โอเคครับคนตรงนี้เห็นชัดกันไหมครับผม ชัดนะครับผมอยากให้เข้าใกล้กว่านี้นิดนึงไหม เสียงเบาเกินไปครับเข้าใกล้ไหม ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับผมเพลงต่อไปครับ Let's go.